สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตกราฟนะครับสำหรับคริปโตแล้วกันนะครับ ก็กราฟแรกก็จะเป็น bitcoin ตัวเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปตามเหรียญเล็กๆที่ได้โพสต์ไว้หน้าเพจนะครับ ก็เป็นเหรียญกระแสเนาะนะครับ ที่ มีโอกาสที่จะวิ่งนะครับ และอีกอีกเหรียญหนึ่งที่วิ่งมาแรงแล้วก็อาจจะมีการเตือนลงนะครับ ก็ สำหรับฟิวเจอร์ก็พยายามซิ่งกันหน่อยช่วงนี้นะครับนะถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะ ทั้ง short ทั้ง long นะครับ ก็ถ้าไม่ได้จุดต่ำมาก็ เหนื่อยแหละนะครับ ก็ยังต้องลุยกันต่อนะครับสำหรับ bitcoin ก็ สามหมื่นแปดพัน นะครับนะ เมื่อวันก่อนลงไปประมาณ สามหมื่น เท่าไหร่นะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับเนาะหลายๆคนก็มองลงไปเลยนะครับนะพอมันลงมานิดหน่อยนะก็มีลุ้นไป สามหมื่นสองพัน นะครับ นะก็ อันนั้นก็ไม่ไม่ได้อยู่ในคาดการณ์ของผมอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับผมนะครับยังมอง สี่หมื่นสามพัน เหมือนเดิมยังไม่เซลเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยตอนนี้ก็คือ ยังมองว่ามันขึ้นไม่สุดนะครับ มันอาจจะขึ้นได้อีกหน่อยนึงแหละนะหลายๆคนก็คาดการณ์ไว้แถว สี่หมื่น มันก็มีความเป็นไปได้ นะแต่ผมก็ต้องรอหน้างานผมเชื่อฟิโบใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรกนะถ้าถ้าเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ นะครับผมจะวางฟิโบใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าตลอดมาที่ มองกราฟใหญ่นะครับ มันก็ขึ้นมาตามนั้นอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่ สองหมื่น หมื่นห้าพัน ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะเราก็ มันไม่ได้ขึ้นหลังจากพูดนะครับนะแต่ว่ามันเป็นมุมมองใหญ่ที่ขึ้นมาตามทิศทางของฟิโบนะครับ นะวันนี้ก็จะมาย่อละเอียดให้นะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในพฤติกรรมไหนนะครับ คือกราฟเนี่ยมันจะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นพักเนี้ย มันอยู่ใกล้จุด halving นะครับอ่าก็อาจจะลงไปเหมือนในอดีตที่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วลงมาอย่างเงี้ยมันเป็นการเทียบกราฟแบบเหมือนกับว่าเอา เอาสถิติเดิมอะไรมาบวกกันแล้วเอามาเทียบกันอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะส่วนตัวผมไม่เทียบอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับในอดีตนะวอลลุ่มไม่เหมือนปัจจุบันนะและในอดีตนะครับไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันจะออกมาตรงกันทุกวันที่หรือเวลาโซนเวลาต่างๆหรือว่าพฤติกรรมกราฟต่างๆบางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ นะครับแต่เรื่องที่มันน่าสนใจสุดก็คือหนึ่งเลย ฐานที่อยู่แถวนี้กับแถวนี้แถวนี้แถวนี้นะครับที่มันอยู่ตรงกันราคาอยู่ตรงกันนั่นคือฐานที่มันเคยเกิดแรงซื้อขายขึ้นมาจริงนะครับอย่างเช่นจุดเนี้ยสี่หมื่นนะครับตรงนี้ก็สี่หมื่นทำไมมันเข้าไม่ได้ แล้วมันมีจุดซื้อในอดีตเนี่ย อ่ะอย่างเช่นตอนนี้มันไปชนแถว อ่าสามหมื่นเท่าไหร่นะสามหมื่นแปดสี่ร้อย ในอดีตมันมีไหมสามหมื่นแปดสี่ร้อยมันมันมีชนไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปย้อนดูเดี๋ยววันนี้ผมพาไปย้อนดูนะครับแล้วก็อ่าวันนี้จุดเข้านะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยผมว่าถ้าใครติดตามผมอ่ะได้ได้นะนะครับได้ได้กันมาเยอะนะ ได้ได้ของเลยนะครับนะได้ของอ่ะคืออย่างอย่างบางครั้งอ่ะนะครับมันต้องมีวิธีการเทรดของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะถ้าตกใจก็คัดหนีนะครับก็ของไม่มีก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพยายามหาจุดเข้าที่ได้เปรียบนะครับอ่ะทีนี้เข้ามาดูในฐานล่าสุดก่อนนะก่อนจะไปย้อนอดีตกันนะครับมันมาชน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ถูกต้องไหมมันไม่ได้เข้าไปปิดนะครับแท่งแท่ง day เนี่ยไม่ได้เข้าไปปิดแต่ต้องไปดูพวกรายชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีสี่ชั่วโมงดูว่ามันไปปิดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวดูนะ ไม่มีเลยสิบห้านาทีไม่มีเลย นะครับสี่ชั่วโมงก็คงไม่มีนะครับ นั่นก็คือมันยังไม่เข้าฐาน นะครับ ยังไม่เข้าฐานนี้ อันนี้โอเคถ้าเข้ามาเนี่ยแน่นอนนู่นเลยนะครับ สี่หมื่นสามพัน แน่นอนนะครับแล้วก็ย่อมาเพราะส่วนใหญ่นะครับก็วิ่งสุดแล้วก็ลงนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันมันยกไปดัมนะครับนะมันยกกราฟไปดัมนะครับผมมองไว้จุดจบรอบน่าจะประมาณนี้แหละ นะครับก็น่าสนใจสำหรับ BTC นะก็มาส่งเพื่อนๆให้ให้ถึงฝั่งนะครับ ประมาณ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นะสำหรับจุดเข้าเนี่ยผมมองว่าอ่ารอให้มันยืนหลัง สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ค่อยกดลอง เอส แอล ก็นิดเดียวพอแล้วประมาณ สามหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับคือให้มันเกิน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลองนะครับแล้วก็ เอส แอล นิดเดียวพอ spot ก็ทำเหมือนกันถ้าเกิดใครอยากเก็บ BTC นะคืออย่าไปถือนะครับอย่าไปถือบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปเจ็ดแปดหมื่นนะเดี๋ยวมันลงมาก็ขาดขาดทุนนะก็คือทนแดงไม่ได้ประมาณนั้นนะครับทนติดลบไม่ได้อย่างเงี้ยกลัวจะไม่มีมูลค่า มีหมดนะครับนะอ่ามันมันต้องไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับนะ มันก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ใช้คำนี้ไม่ได้ เอส แอล จบนะครับเอาให้มันจบจบไปนะครับไม่มีอะไรค้างคาเนาะนะครับสำหรับอ่าเทรนเนี้ยนะครับคือมันยืนมันขึ้นหลังเสือแล้วไงนะครับเนี่ย มันเริ่มขึ้นหลังเสือแล้วนะครับก็คือแท่งนี้มันปิดเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับที่ผมบอกก็คือมันจะต้องปิดสูงกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม มันปิดมานิดเดียวเองลองดูนะนะ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับปิดมากกว่าเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้มันขึ้นหลังเสือแล้วเท่ากับว่าแท่งวันหลังจากนี้นะครับไปจนถึงวีคอ่าปิดเดือนแล้วกันนะเอาปิดเดือนก่อนนะครับวันที่หนึ่งนะครับ ถึง วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับ มันจะต้องไม่ต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาถ้าจะปลอดภัยมันต้องลากขึ้นไปก่อนนะครับถ้าไม่ไม่งั้นนะครับมันแย่ลงมาปิดต่ำกว่าหกสิบสองเราเจอแท่งแดงปูดลงมาคราวนี้ได้เห็น สามหมื่นสองพัน แน่นอนตามที่เพื่อนๆเขาตามช็อตกันนะนะครับ นะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่อ่ามาเข้าของสูงๆอ่ะ ผมถึงบอกไงว่า เอส แอล ไว้นิดเดียวพอนะครับเอาเอาคือถ้ามันลั่นมาแถว สามหมื่นแปดพัน อ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูนะครับย้อนดูในอดีตแล้วกัน นะครับอดีตนะครับ ฐานนะครับนี่เดี๋ยวนะ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ นี่ จุดนี้เลยที่ผมวงสีเขียวๆไว้นะครับเรามาดูกันว่าถ้ามันเป็นแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้เห็น การซื้อขายที่ เมามันยังไงบ้างนะครับ โอ้ เบาแสงลบเลยดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลยนะครับ ลบเลย มันเป็นจุดที่วิเคราะห์ ในห้อง support วี พี ผมนะนะครับ ผมไม่ได้ลบไว้นะครับ มันเป็นจุดที่ mark ตำแหน่งไว้นะครับในอดีตนะครับ นะนี่นะครับจุดแรกที่ทะลุนะครับในอดีตปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เป็นจุดที่ downtrend อยู่นะครับลงจาก หกหมื่นเก้าพัน มาแต่เหมือนเป็นการ ในช่วงนั้นก็เหมือนจะกลับตัวนะครับคือยังไม่มีข่าวอะไรเสียหายมากมายมีแต่สงคราม นะข่าวสงครามที่เสียอยู่จุดเดียวก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็รู้หน้า เอฟ ที เอ็กซ์ ต่างๆนานาอะไรล้มละลายเยอะแยะไปหมดหลังจากนั้นนะครับก็ ตำแหน่งแรกนะครับก็ สามหมื่นแปดพัน ประมาณ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ ยืนได้นะครับตัวนี้ปิดที่อ่าสี่ชั่วโมงแท่งนี้ปิดที่อ่าประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะหนึ่งทุ่มอ่ะ ปิดที่โค้ดอ่าสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเลยนะครับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เลยก็เท่ากับว่ามันขึ้นไปปิดเหนือฟิโบเมื่อกี้นั่นเองที่ผมบอกไปใครฟังไม่ทันย้อนดูนะย้อนกอกอย้อนไปนะครับก็คือฟิโบผมอยู่ข้างหลังนู่นผมเกียจเลื่อนไปนะครับก็คือมันปิดสูงกว่าทำให้มันวิ่งไปเลยโน่นสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้คือการเทียบสถิติเก่าไม่ใช่เทียบอ่าไม่ใช่เทียบแบบรูปภาพหรือว่าทรงกราฟนะครับแต่เทียบฐานเลยนะครับที่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นจริงนะครับนะอ่าซื้อขายกันเกิดขึ้นจริงนี่นะครับปิดต่ำกว่า อ่า ดูอย่างตัวอย่างแท่งนี้นะครับเนี่ย ปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน แน่นอนเจ็ดร้อยนะสามอ่าปิด สามหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับทำให้ดิ่งลงมาเลยนี่ดิ่งลงมาเลย โน่นต่ำสุด สามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างมีให้เห็นนะครับนะจุดปิดจุดอะไรเนี่ย ในฟิโบเมื่อกี้ที่ผมพูดไว้นะนะครับไปย้อนฟังดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับมันจะลงมาแถว สามหมื่นสองพัน เลยอันนี้คือปัจจุบันยังไม่ลงมานะนะครับยังไม่ลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานที่มันขึ้นมาสูงกว่า สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย จุดที่สำคัญที่สุดลึกๆเลยจะเป็น สามหมื่นสองพัน ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สามหมื่นสามพัน นะครับ เพื่อนๆจำจุดไว้นะครับ จุดที่สองก็จะเป็น สามหมื่นห้าพันหกร้อย เจ็ดร้อย ตรงนี้น่าจะจำกันได้เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ได้ของกันแถวนี้นะครับสำหรับคนที่มาเข้ากลางฐานนะครับอ่าแล้วยังยังมีของติดอยู่ เชื่อไหมว่าตอนนี้ก็ยังมีแถวนี้อยู่ใช่ไหมนะครับนะเดานะนะครับอ่าสามหมื่นหกพันสามร้อยเห็นไหมนะเป็นราคาที่สำคัญมาก สามหมื่นหกพันสี่ร้อย สามหมื่นหกพันสามร้อย สี่ร้อยอ่ะอันนี้สามหมื่นสี่พันจำได้นะเก้าร้อยประมาณสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ราคาพวกนี้เราเกิดขึ้นมาณปัจจุบันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแนวรับสำคัญนะครับ มันอยู่ใน Fibo ผมนะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ดูนะครับอ่าคือถ้าใครดูกราฟต่างๆที่ผมโพสต์มานะครับโซนพวกนี้จะเป็นจุดเล่น Fibo นะครับ อันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย สามร้อย นะเพิ่งเกิดขึ้นมาช่วงอ่าก่อนหน้านี้นะครับที่มันวิ่งขึ้นมาถูกต้องไหมจะเป็นแนวรับแรกนะครับนี่แนวรับที่สองแนวรับที่สามแนวรับที่สี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งไม้ไว้เลยเนี่ย นะตราบใดที่มันยังไม่ทะลุ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับทีนี้พอมันทะลุปุ๊บเนี่ย วางใจได้เลยนะครับ ยาวๆไปถึง สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน จะปล่อยตรงไหนอยู่ที่จุดนะครับอยู่ที่หน้างานแล้วกันเนาะนี่เห็นไหมพอมันปิดนะครับอันนี้มันปิดมันปิดนอกฐาน อ่ามันปิดต่ำกว่าฐานเห็นไหมมันปิดต่ำกว่าฐานแต่มันไม่ได้ปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับทำให้มันไม่ลงไปข้างล่าง นะครับมันไม่ได้ปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย อันนี้เป็นกราฟในอดีตนะครับ ทีนี้ขึ้นมาปิดใน ในในฐานที่สูงกว่า สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ทำให้แรงซื้อเนี่ยดึงขึ้นมาถึงนี่ สี่หมื่นห้าพัน ส่วนใหญ่นะครับ อ่าต่ำสุดก็ดึงขึ้นมาประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนใหญ่แนวแรงซื้อจะเกิดขึ้นหลัง สามหมื่น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ต่ำกว่านี้นะครับไม่ใช่ขึ้นรถสูงนะครับนะคือมันมันไปอีกมันยังไปอีกเยอะอะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ไปแค่นั้นเองนะครับคืออันนี้มันเป็นเทรนที่อ่าลงยาวมานะครับนะคือมันมันเหมือนกับ rebound เสร็จแล้วลงต่อนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ นะแต่ถ้าเทรนถ้ามันเป็น uptrend เนี่ยตอนเนี้ย มันขึ้นมาบางทีมันอาจจะลงมาไม่เยอะแต่มันเป็นการ retest เพื่อผ่านแล้วไปต่อนะครับมันไม่ได้หลุดลงมาแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเนาะนะครับนี่เกิดแรงซื้อที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย เออ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับนี่ นี่ถึง สี่หมื่นแปดพัน เลยทิ้งท้ายนะครับนะทิ้งท้ายเสร็จแล้วก็มาปิดนะครับต่ำกว่าฐานเริ่มมาปิดต่ำกว่าฐานละ นะครับทำให้มันหลุดลงมาเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าเทียบฐานในอดีตนะครับ สำหรับ Bitcoin เนาะนะครับเนี่ย พอมันปิด เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันมันมันมาปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันหกสิบ กี่จุดนะครับทำให้มันไหลลงนะครับ อ่านี่ อันนี้ยังไม่ปิดนะครับ เราดูนะ นี่นะครับส่วนใหญ่นะครับยังไม่ปิดต่ำกว่าฐานมากเท่าไหร่นะครับถ้าดูเป็นวีค อ้าว ไปไหนหมด อ่านี่ นี่ถ้าดูเป็นวีคไม่มีแท่งไหนปิดต่ำกว่าฐาน สามหมื่นเจ็ดพันหกสิบ นะครับนะแถมยังปิดสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำก็คือ สามเจ็ดเจ็ดสามสาม คือถ้าดูเป็นแท่งปิดให้ดูเป็น week มันจะนิ่งกว่านะครับนิ่งนิ่งกว่า day ด้วยซ้ำเมื่อกี้เราเห็น day มันจะมีบางแท่งแต่ปิดต่ำกว่านี้นิดนึงนะนะครับคือมันยังไม่นิ่งแต่เนี่ยชัดเจนเลยนะครับปิดสูงกว่าทำให้ราคายังไม่ยอมลงนะครับแต่มันจะมีแท่งหนึ่งเริ่มปิดต่ำนะครับของ week ก็คือแท่งนี้แหละครับสาเหตุที่มันปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจาก สงครามก่อนเนาะหรือไม่งั้นก็ลูน่าเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดแถวเนี้ยนะครับอ่าลูน่านะครับนะน่าจะเป็นลูน่าเกียนนะครับ ปิดปิดประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับก็คือปิดหลุดมาแล้วนะครับ ปิดเกินหลุดมาแล้วนะครับ ก็ถ้าดูเป็น day ก็น่าจะประมาณเนี่ยเห็นไหมมันปิดในฐานละทำให้มันวิ่งลงมาเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในอดีตนะครับที่เอามาอ้างอิงในปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทะลุนะครับยังไม่ทะลุเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดระวังก็คืออย่าไปปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ถ้ารอบ day มันปิดต่ำได้อยู่แต่ week เนี่ยนะครับขึ้นหลังเสือแล้วนะครับนี่ week จะต้องไม่กลับมาปิดต่ำ week นี่ให้สังเกตวันจันทร์โน่นนะครับนะแต่ถ้าเดือนเดือนนี่ อ่าถ้านับจากตอนนี้นะครับ อีกสามวันเอ้ยอีกกี่วัน หนึ่งสองอีกสองวันนะทนเอาหน่อยนะลูกพ่อนะครับนะก็อย่าไปปิดต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับไม่งั้นได้ไล่กันวุ่นนะครับแต่ถ้ามันไม่ปิด ถ้ามันไม่ปิดต่ำมันปิดสูงกว่า สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ขึ้นไปเนี่ยโน่นเลยไปนั่งนับนับเงินรอแถว สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นห้าพัน นะครับเนาะนะครับไปลงรถแถวนั้นเลยนะครับซึ่งในอดีตนะครับที่มันอ่ามันกลับกันนะมันเหมือนทรงมันกลับกันนะครับหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งอันนี้ก็เหมือนกันหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งนะครับกลับกันนะครับเป็นการอ่า test ฐานแล้วกันเนาะนะครับเป็นการ test ฐานเดือนนะครับถ้าดูเป็น week เป็น day เนี่ยนะครับอ่าดูเป็น day แล้วกันนะ เนี่ย ฐาน ห้าสิบถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกำลังจะขึ้นไปนะครับก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นสามพัน นะครับส่วนในอดีตเนี่ยฐานระหว่าง สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน เนี่ยมันก็ดิ่งลงมานะครับก็ ประมวลผลก็คือมีการก่อนจะลงเนี่ย มันก็ยึกยักยึกยักนะเป็น downtrend ลงมาเรื่อยๆนะส่วนอันนี้ก่อนจะขึ้นนะครับอ่าเป็น uptrend ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นต่อนะครับหลายคนมองว่าเฮ้ยมันชี้ฟ้าแล้วมันจะไปต่อยังไงเดี๋ยวดูนะมันจะไปต่อยังไงนะครับเดี๋ยวดูเลยนะ นะครับว่ามันจะลงลงในจุดไหนบ้างเราก็ผมก็เตือนไปแล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin นะลุ้นนะครับนะไปให้จบรอบสุดท้ายเลย นะครับสำหรับ Bitcoin ก็มีประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ